คำพ้องรูปที่จะเรียนต่อวันนี้ episode สิบ คำพ้องรูปที่ว่า left ที่แปลว่าซ้ายกับ left ที่แปลว่าลืมไว้ left ซ้าย ซ้าย ภาษาไทยใหญ่ผายซ้ายผายซ้าย ภาษาพม่าแปรแปะแปรแปะ left อีกคำหนึ่งแปลว่าลืมไว้ ภาษาไทยใหญ่ ลืมไว้ ลืมไว้ ภาษาพม่า เมธา เมธาแดเราไปดูตัวอย่างคำว่าซ้ายกันนะครับ Turn left at the lights. Turn left at the lights. เลี้ยวซ้ายที่ไฟแดง เลี้ยวซ้ายที่ไฟแดง ภาษาไทยใหญ่ไวกว่าผายซ้ายตีไฟแหลงไวกว่าผายซ้ายตีไฟแหลง ภาษาพม่ามีป้อยมาแปรแปะโกกวยบามีป้อยมาแปรแปะโกกวยบา Left อีกตัวอย่างที่แปลว่าลืมไว้ He left his phone in the car. He left his phone in the car. เขาลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ เขาลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ ภาษาไทยใหญ่ มันใจลืมโฟนไว้ในกา มันใจลืมโฟนไว้ในกา ภาษาพม่า ตุဖုန်းကိုကားထဲမှာထားခဲ့တယ် သူ့ဖုန်းကိုကားထဲမှာမေ့ထားခဲ့တယ် In the car. In the car แปลว่าในรถ ในรถ ภาษาไทยใหญ่ ในกา ในกา ภาษาพม่า กาเทมา กาเทมา